สวัสดีครับผมพี่ตั้ม TAMIYA นะครับสำหรับวันนี้นะครับผมจะมาแนะนำเพื่อนๆเลยนะครับในการถอยเข้าบ้านนะครับถอยเข้าทาวน์เฮาส์นะครับมีเพื่อนๆนะครับส่งรูปมาให้ดูว่าพี่ตั้มคะ บ้านหนูเป็นบ้านทาวน์เฮาส์ ประมาณนี้เป็นบ้านประมาณนี้นะคะด้านฝั่งซ้ายมือคือจะถอยเข้าซองจะถอยเข้าบ้านทางฝั่งขวามือแต่ทางฝั่งซ้ายมือก็จะมีรถจอดอยู่มีมอเตอร์ไซค์จอดอยู่มีรถเก๋งจอดอยู่นะครับมีมอเตอร์ไซค์จอดอยู่นะคะเวลาถอยมันตีวงเลี้ยวทางฝั่งซ้ายไม่ได้พี่ตั้มมีวิธีการกะระยะยังไงนะครับ นะครับคลิปนี้เดี๋ยวผมจะมาอธิบายมาทำเป็นตัวอย่างให้เพื่อนๆได้ดูนะครับว่าเวลาเราถอยตรงๆเนี่ยครับโดยที่ไม่ต้องตีเลี้ยวออกทางฝั่งซ้ายเนี่ยเราถอยมาปุ๊บแล้ว ถอยเข้าทางฝั่งขวานี่เราจะกะระยะยังไงนะครับเราจะถอยกันยังไงนะครับก่อนที่จะไปดูครับรบกวนเพื่อนๆนิดนึงครับฝากเพื่อนๆกดไลค์ใต้คลิปนี้เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ กดไลค์ใช่ไหมครับถ้ากดแล้ว ไปดูกันครับ นะครับสำหรับเพื่อนๆนะครับที่มีบ้านเป็นทาวน์เฮาส์นะครับ มีทางเข้าจอดรถนะครับ อาจจะต้องมี เวลากลับบ้านมานะครับก็จะมีรถนะครับปิกอัพมาจอดมีมอเตอร์ไซค์มาจอดอะไรเงี้ยทางฝั่งซ้ายทำให้เราเดินหน้ามาแล้วตีวงไปทางฝั่งซ้ายไม่ได้นะครับ วิธีการที่เราจะถอยเข้าบ้านได้ก็คือเดินตรงๆไปปุ๊บ แล้วถอยมาแล้วค่อย เลี้ยวถอยหลังเข้าซองนะครับ ถอยหลังเข้าบ้านนะครับวิธีการนะครับถอย เข้าบ้านโดยที่เราไม่ต้องตีวงออกซ้ายนะ เพราะว่ามีมอเตอร์ไซค์จอดอยู่มีรถกระบะจอดอยู่เนี่ยวิธีการเราจะทำแบบนี้ครับนะครับให้เพื่อนๆขับตรงไปก่อนนะครับ เดินหน้ามาครับนะครับเดินหน้ามาตรงๆก่อนนะครับเดินหน้ามาตรงๆก่อนนะครับให้มีระยะห่างนะครับ จาก รถเรานะครับถึงขอบประตูเนี่ยประมาณสัก 10-15 ฟุตนะประมาณนี้ครับ แล้วขับตรงมาครับให้ตัวเรานะครับเลยบ้านมาครับ เลยบ้านมาเสร็จแล้วนะครับแล้วสังเกตนะครับตรงกระจกมองข้างฝั่งขวานะครับให้ประตูนะครับ ฝั่งเรานะครับเข้ามาอยู่ประมาณ1/3ของกระจกนะครับแล้วถอยมานิดนึงนะครับแล้วหมุนขวาให้หมดครับหมุนขวาให้หมดเลยนะครับพอหมุนขวาเสร็จนะครับรถจะตีวงเข้าไปครับนะครับรถจะโค้งมานะครับมันจะบีบเข้านะครับ ท้ายเราจะบีบเข้าหา ประตูนิดนึงนะใจแข็งๆนะครับแล้วก็ค้างพวงมาลัยไว้ครับนะครับถ้าไม่มั่นใจก็คืนพวงมาลัยนิดนึงนะครับ แล้วก็ดูฝั่งซ้ายครับนะครับฝั่งซ้ายว่าพ้นไหมถ้าฝั่งซ้ายพ้นก็ค้างพวงมาลัยไว้ครับแล้วถอยมาเรื่อยๆเลยนะครับอันนี้ผมค้างพวงมาลัยไว้นะครับแล้วถอยมาตรงๆครับแล้วดูกระจกดูกล้องมองหลังนะครับว่าเราขนานกับบ้านหรือยังนะครับ ฝั่งซ้ายนี่ผ่านประตูมาได้เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็ดูกระจกมองข้างดีๆครับว่าขนานหรือยังนะครับดูกระจกมองข้างฝั่งขวาว่าขนานหรือยังนะครับถ้าขนานเรียบร้อยแล้วนะครับก็คือล้อตรงครับ คือล้อตรงนะครับจัดทรงดีๆครับนะครับดูกล้องมองหลังด้วยนะครับว่ามีน้องวิ่งมาเล่นไหมมีน้องหมาวิ่งเข้ามาต้อนรับไหมดูดีๆครับนะครับแล้วก็ ถอยครับนะครับมันขึ้นเนินนิดนึงเติมคันเร่งครับนะครับพอรถเข้ามาใกล้ประตูก็เบรกประมาณนี้ครับนะครับก็เว้นช่องว่างด้วยนะ เว้นช่องว่างให้เผื่อขนของเผื่อว่าเราเดินมาฝั่งซ้ายฝั่งขวาอะไรเงี้ยอย่าเข้าไปจอดชิดมากนะครับก็ประมาณนี้เว้นช่องว่างให้ประมาณนี้นะครับด้านหน้าโอเคเรียบร้อยแล้วนะครับทีนี้นะครับเดี๋ยวเราลงไปดูด้านนอกกันครับว่าจะเป็นยังไงนะ ออกไปดูด้านนอกกันครับ ใส่เกียร์พีครับ ปึ๊บนะครับ เปิดประตูนะครับ ด้านหน้านะครับก็มีพื้นที่นะครับในการปิดประตูได้นะครับ ทางฝั่งนี้ของรถทางฝั่งขวาถ้าเราอยู่ในรถนะนี่คือฝั่งขวาก็มีพื้นที่นะครับ ข้ามมาฝั่งซ้ายนะครับถ้าเราอยู่ในรถฝั่งซ้ายตรงนี้ก็มีพื้นที่นะครับในการเข้าออกนะครับเราไปดู ด้านหลังกันครับนะครับ ด้านหลังก็มีพื้นที่ประมาณนี้นะครับในการขนของลงถ้าเราไปช้อปปิ้งมาไปบิ๊กซีมานะครับก็ขนของลงก็มีพื้นที่ในการขนของเข้าบ้านได้นะก็จะประมาณนี้ครับในการถอยหลังเข้าบ้านนะครับที่เป็นทาวน์เฮาส์นะเป็นทาวน์เฮาส์นะครับแล้วก็มีประตูนะครับจอดรถได้คันเดียวนะมีประตูฝั่งซ้ายฝั่งขวานะครับมีพื้นที่จอดรถได้คันเดียวแล้วก็ถอยเข้ามาโดยที่ไม่สามารถนะครับ เราก็ถอยเข้าบ้านได้ประมาณนี้นะครับโดยที่ เราเดินหน้าไปตรงๆแล้วถอยโค้งเข้ามานะครับโดยที่เราไม่สามารถตีวงเลี้ยวออกไปได้เพราะว่าตรงนี้มันมีรถกระบะจอดอยู่มีมอเตอร์ไซค์จอดอยู่นะตรงนี้เราก็เดินตรงไปแล้วถอยเข้ามาให้ท้ายเราพ้นประตูบ้านฝั่งนี้ไปนะ พ้นไปปุ๊บแล้วค่อยหมุนพวงมาลัยขวาแล้วโค้งมานะครับก็จะทำให้เพื่อนๆเข้ามานะครับถ้าเพื่อนๆนะครับเข้ามาจี้ฝั่งนี้นะ ถ้าท้ายมันเข้ามาจี้ฝั่งนี้มากเกินไปแบบมันเล็กมากนะครับซองมันช่องว่างมันแคบมากก็คืนพวงมาลัยตรงมาก่อนนะครับพอคืนพวงมาลัยตรงถอยมาได้นิดนึงแล้วก็หมุนขวาสุดใหม่อีกทีนึงนะครับมันก็จะเข้ามาได้นี่คือวิธีแก้ถ้าเราไปเบียดฝั่งนี้มากเกินไปนะ ลองดูครับถ้าเพื่อนๆดูคลิปมาถึงตอนนี้แล้วถ้าเพื่อนๆชอบใจก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แถมนะครับแถมครับผมนะครับเวลาเพื่อนๆนะครับจะขับรถออกจากบ้านนะครับ ตรงนี้ประตูนะครับฝั่งซ้ายมือ มันจะล้ำออกมาใช่ไหมครับดังนั้นเราต้องใช้กระจกมองข้างเลยขอบประตูสีดำนี้นะครับแล้วเราค่อยหมุนพวงมาลัยนะมาดูครับขับตรงๆมาก่อนนะครับ ขับตรงมาก่อนนะครับแล้วดูกระจกมองข้างครับ กระจกมองข้างเลยนะครับ พอเลยปุ๊บนะครับหมุนพวงมาลัยซ้ายหมดครับนะครับ แล้วดูกระจกมองข้างครับเพื่อนๆดูนะมันจะมีช่องว่างอยู่นะครับเห็นไหมครับ มีช่องว่างประมาณนี้เลยนะครับ เราจะไม่เข้าไปเกี่ยวไม่ไปคู่เลยนะ นะครับพอรถตั้งตรงปุ๊บเราก็คือรถตรงและขับตรงไปได้เลยนะครับแบบนี้เลยครับผม นะครับเดี๋ยวผมสรุปสั้นๆให้เพื่อนๆเข้าใจนะครับโดยปกติแล้วนะครับเวลาเรามี บ้านแบบนี้นะครับที่เป็นทาวน์เฮาส์แบบนี้บ้านจัดสรรแบบนี้นะครับเวลาเราจะถอยเข้าบ้านนะครับเราก็เดินหน้าออกซ้ายไปนะครับแต่ในกรณีนี้นะครับเคสตัวอย่างคลิปนี้ครับก็คือด้านหน้าฝั่งซ้าย มีมอเตอร์ไซค์จอดอยู่มีรถเก๋งจอดอยู่มีกระบะจอดอยู่ไม่สามารถตีวงเลี้ยวได้เราก็ต้องใช้วิธีการเดินหน้าตรงๆแล้วถอยมานะครับแล้วเอาท้ายเข้าเลย ถอยแบบไม่ต้องตีวงเลี้ยวครับวิธีการถอยเราจะต้องเดินหน้าไปไกลๆหน่อยแต่ถ้าเดินไกลมากมันก็ตีวงเลี้ยวลำบาก วิธีการสังเกตนะครับก็คือเราก็ต้องใช้กระจกมองข้างนี่แหละครับในการสังเกตประตูรั้วบ้านเรานะครับให้มันเลยเข้ามาในกระจกประมาณ1 ใน 3ของกระจก ถ้ามันเลยเข้ามาประมาณนี้โดยเฉลี่ยนะรถแล้วแต่รถนะครับบางอันก็เป็น SUV บางอันก็เป็นรถกระบะบางอันก็เป็นรถเก๋ง แล้วแต่เพื่อนๆต้องไปกะหน้างานเองนะครับอันนี้ก็แล้วแต่ ประตูหน้าบ้านกว้างเท่าไหร่รถเราที่เราใช้รถแบบไหนเพื่อนๆก็ต้องไปกะระยะกันอีกทีนึงแต่แนวทางแบบนี้ถ้าเพื่อนๆเจอใช้แนวทางแบบนี้ในการถอยเข้าซองนะครับเมื่อขับรถตรงมาปุ๊บดูกระจกมองข้างฝั่งขวาเพราะว่าเราจะถอยเข้าฝั่งขวานะครับเราก็ดูให้ประตูบ้านรั้วบ้านนะครับเข้ามาในกระจกประมาณ1 ใน 3ของกระจกเมื่อ เข้ามาเรียบร้อยแล้วปุ๊บหยุดรถใส่เกียร์ถอยหลังตึ๊บแล้วถอยมาได้นิดเดียวหมุนขวาให้หมดครับหมุนขวารถจะตีโค้งเข้ามารถจะตีโค้งเข้ามาเมื่อตีโค้งเข้ามาปุ๊บนะครับเพื่อนๆสังเกตกระจกมองข้างดีๆถ้ามันเบียด ประตูด้านข้างฝั่งขวาของเราเนี่ยถ้ามันเบียดประตูมากเกินไปเราก็คือรถตรงก่อนถอยมาได้นิดเดียวแล้วหมุนขวาไปอีกทีนึงแต่ถ้ามันมีระยะห่างคงที่ระยะห่างคงที่ถึงมันจะบีบเข้าหน่อยแต่มันก็ยังมีระยะห่างเรื่อยๆเราดูว่าท้ายรถเราเข้าไปในบ้านหรือยังถ้าเข้าไปในบ้านแล้วดูกระจกมองข้างฝั่งซ้ายครับว่ามีช่องว่างฝั่งซ้ายไหมถ้ามีฝั่งซ้ายมีช่องว่างฝั่งขวามีช่องว่างครับเรารออย่างเดียวครับรอรถตั้งตรงขนานกับบ้านกับตัวที่จอดรถ ถ้าตรงเมื่อไหร่ปุ๊บเราก็คือล้อตรงปุ๊บแล้วถอยมาตรงๆได้เลยเมื่อถอยมาปุ๊บก็ดูกระจกมองข้างฝั่งซ้ายดีๆดูกระจกมองข้างฝั่งขวาดีๆดูอีกทีดูกล้องมองหลังอีกทีว่ามีน้องสุนัขวิ่งมาเล่นด้วยไหมว่ามีแฟนมี พี่น้องมีคุณป้าคุณอาคุณย่าคุณยายมาอยู่ด้านหลังรถไหมดูดีๆครับอย่าปล่อยพลาดเด็ดขาดนะเกิดอุบัติเหตุขึ้นมาอันตรายนะครับก็ดูให้ชัวร์ดูให้เรียบร้อยถอยเข้ามาจอดเรียบร้อยปุ๊บเมื่อถอยเข้ามาจอดเรียบร้อยปุ๊บเราก็ใส่เกียร์ P แล้วก็ด้านหลังนะครับเราก็ให้มีระยะห่างสักนิดนึงนะครับเผื่อเรามีการขนของมีการเดินผ่านมีการแบกของหรือว่าไว้เว้นที่ให้สำหรับเดินได้ก็จะดีครับอันนี้ก็ไว้เป็นแนวทางเป็น guideline ให้เพื่อนๆมือใหม่นะครับเวลาถอยหลังเข้าซอง ถอยหลังเข้าบ้านนะครับโดยที่เราไม่สามารถตีวงเลี้ยวออกทางฝั่งซ้ายได้นะครับก็ไว้เป็นแนวทางสำหรับเพื่อนๆมือใหม่นะครับถ้าเพื่อนๆดูมาถึงจุดนี้แล้วแหมพี่ตั้มชอบใจมากๆเลยครับก็ฝากเพื่อนๆนะครับกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับขอบคุณครับผม เป็นยังไงกันบ้างครับเพื่อนๆครับกับการถอยเข้าบ้านนะครับไม่ว่าจะเป็นบ้านธรรมดาบ้านทาวน์เฮาส์นะครับหรือว่าเป็นบ้านจัดสรรอะไรก็แล้วแต่นะครับ ลักษณะคล้ายๆแบบนี้นะครับก็คือเราเดินหน้ามานะครับ บ้านอยู่ทางฝั่งขวามือ แต่ทางฝั่งซ้ายมือเนี่ยมันก็จะมีรถเก๋งจอดอยู่มีรถกระบะจอดอยู่มีมอเตอร์ไซค์จอดอยู่มีสิ่งกีดขวางวางอยู่ไม่สามารถตีวงเลี้ยวออกทางซ้ายได้นะครับเราก็เดินตรงไปก่อนแล้วค่อยถอยเข้าซองนะครับโดยที่การกะระยะเราก็ใช้กระจกมองข้างนี่ครับสังเกตด้านท้ายรถนั่นเองนะครับในการกะระยะนะก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆในการถอยเข้าบ้านถอยเข้าคอนโด <laughs> ไม่ใช่คอนโดสิถอยเข้าบ้านถอยเข้าอพาร์ตเมนต์นะบ้านจัดสรรอะไรก็แล้วแต่นะเพื่อนลองนำไปเป็น guideline ในการปฏิบัติดูนะครับถ้าเพื่อนๆนะครับงงสงสัยในจุดไหนนะครับสามารถคอมเมนต์สอบถามเพิ่มเติมใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับหรือว่าจะไปพูดคุยกันใน Facebook กลุ่มครับนะครับอยู่ตรงนี้นะครับเพื่อนๆสามารถจอยเข้ามา พูดคุยสอบถามเพิ่มเติมหรือว่า จะมีปัญหาอะไรยังไงจะให้ผมช่วยแก้ปัญหานะครับก็เข้ามาจอยกันได้นะครับเราอยู่กันแบบพี่แบบน้องนะครับช่วยเหลือกันสำหรับมือใหม่หัดขับนะครับลิงก์อยู่ด้านล่างนี้ครับเพื่อนๆสามารถจอยเข้ามาได้เลยนะครับผมไว้เจอกันใน Facebook Group นะครับขอบคุณนะครับเพื่อนๆที่เข้ามาดูเข้ามากดไลค์กดแชร์ขอบคุณมากๆครับสำหรับเพื่อนใหม่ที่เข้ามานะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดปุ่ม Subscribe ด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับกดปุ่มกระดิ่งครับข้างปุ่ม Subscribe นะครับก็จะเป็นการแจ้งเตือนนะเมื่อมีคลิปใหม่ๆเข้ามาเพื่อนๆก็จะไม่พลาดทริคเด็ดๆเคล็ดลับดีๆครับสำหรับวันนี้ก็ต้องไปแล้วละครับผมไว้เจอกันคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ อย่าลืมเปิดไฟเลี้ยวกันนะครับ